มาทุกวันมาวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าคนนะ
ภาพนี้อาจจะเคยชินตากับใครหลายๆคนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการเรี่ยไรเงินบริจาคโลงศพของกลุ่มบุคคลที่อ้างตัวว่ามาจากมูลนิธิแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ทุกวันนี้มันมีเยอะมากเลยค่ะมูลนิธิที่มาเก็บเงิน ก็ตอนเช้ามาเปิดร้านก็เจอประจำเจอทุกวันจนมันทำให้พี่แบบว่าไม่อยากทำบุญแล้ว
ว่ามันไม่ใช่มูลนิธิจริงๆครับ มันเป็นเหมือนพวกมิจฉาชีพครับ คือมาแบบ มาเรี่ยไรเงินเพื่อที่จะไป ไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่า โดยที่ไม่ใช่ ไม่ใช่การทำบุญนะครับ คือถ้าเราคิดว่าเราอยากทำบุญเราไปทำบุญที่ที่เรารู้สึกว่าสบายใจดีกว่า
ทางทีมงานได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง พบว่ามีกลุ่มบุคคลที่แอบอ้างมาเรี่ยไรเงินในพื้นที่จริง ซึ่งทางทีมงานได้บันทึกภาพการสนทนาขณะทำการเรี่ยไรไว้ด้วย
เลยครับ
อะไรนะครับ
ทำไมมาเรียอะไรไกลจังเลยแล้วเงินไปไหนครับ
เงินเข้าเงินเข้ามูลนิธิครับผม ให้กระทรวงมหาดไทยครับ
ไหนครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ขอใบอนุญาตมาจากไหน
อยู่อยู่ที่นี่นะครับ ขออนุญาตตำรวจครับผม
ตรวจสอบได้ใช่ไหมครับ
ครับ สามารถโทรสอบถามได้เลยครับ
จากภาพการสนทนา บุคคลกลุ่มนี้ได้แอบอ้างว่าได้รับอนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทางทีมงานจึงได้เข้าไปตรวจสอบ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีอำนาจอนุญาตให้เรี่ยไรในพื้นที่ได้ ต้องทำเรื่องขอจากทางที่ว่าการอำเภอในเขตพื้นที่นั้นๆ ซึ่งตรวจสอบแล้วไม่พบใบอนุญาตจากที่ว่าการอำเภอ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการปรับและให้ออกจากเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
เรี่ยไรนี่ จริงๆแล้วนี่กฎหมายนี่มีมาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับซึ่งเวลาที่จะไม่ว่าจะเป็น มูลนิธิสมาคมหรือบุคคล หรือกรณีวัดเนี่ย ถ้าทำการเรี่ยไรมันก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องนะครับ ถ้าจังหวัดเนี่ย ก็มายื่นที่ที่ว่าการอำเภอท้องที่ที่ตั้งอยู่นะครับมายื่นขอพร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้องล่ะเพราะว่าในการขอเรี่ยไรเราต้องมีวัตถุประสงค์แม้แต่ทางวัดก็เหมือนกันทางวัดนี่ก็ต้องผ่านทางของเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดจะได้ส่งกรรมการนะฮะแต่มันจะมีส่วนหนึ่งที่การขอเรี่ยไร ในบางส่วนที่ให้เป็นอำนาจอนุญาตของนายอำเภอท้องที่ซึ่งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่นี่ ก็มายื่นที่อำเภอทางว่าผู้ที่ไปทำการเรี่ยไรเนี่ยถ้าเป็นเรี่ยไรที่โดยชอบด้วยกฎหมายจะมีใบอนุญาตนะ